เรียนท่านคณะกรรมการ กับผม นายสรวิทย์ วิวัจนสิรินทร์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการ โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานเพื่อขอเลื่อนวิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ด้านที่ 2 ด้านผลลัพธ์ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา จะเป็นการนำเสนอแต่ละตัวชี้วัดดังนี้ครับ ตัวชี้วัดที่ 1 ผลงานหรือผลการปฏิบัติ เป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการบริหารของผู้บริหารสถานศึกษา ข้าพเจ้าเอาใจใส่ต่อภาระหน้าที่การบริหารงานของสถานศึกษา ทำงานอย่างมีระบบขั้นตอน โดยใช้หลักการแห่งศาสตร์พระราชา เข้าใจ เข้าถึง และพัฒนา ดำเนินการบริหารงานในสถานศึกษาทั้ง 5 กลุ่มงาน คือ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงบประมาณ กลุ่มบริหารทั่วไป และกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน ข้าพเจ้าปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ ดูแลเอาใจใส่ ทำให้ทุกงานประสบความสำเร็จ โดยมีผลการปฏิบัติที่เกิดขึ้นจากการบริหารงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โดยสามารถปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง พัฒนางานตามประเด็นท้าทายคือ การพัฒนาสถานศึกษาด้วยรูปแบบการบริหาร DPSC Model โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดอุดรธานี สามารถดำเนินงานได้บรรลุวัตถุประสงค์ ครู ผู้เรียน ผู้ปกครอง มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด ข้าพเจ้าวางแผนการปฏิบัติงานและดำเนินการบริหารสถานศึกษา เริ่มต้นคือ เข้าใจจุดแข็งของโรงเรียน นำไปสู่การออกแบบและเลือกรับนโยบายอย่างเหมาะสมกับนักเรียน เปิดโอกาสให้ครูและนักเรียนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ บริหารโรงเรียนอย่างยืดหยุ่นและยั่งยืน เช่น การกำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ในโครงการโรงเรียนคุณธรรม การจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณภาพชีวิตนักเรียน กิจกรรมละครสอนทักษะชีวิต กิจกรรมปฐมนิเทศนักเรียน จากการที่ข้าพเจ้าได้เปิดโอกาสให้ครู นักเรียน ชุมชน มีส่วนร่วมในการดำเนินงานต่างๆ ของโรงเรียน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการยอมรับจากชุมชน และมีผลงานที่เกิดขึ้นจากการบริหารงานได้แก่ ได้รับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับยอดเยี่ยม ประจำปี 2566 รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2566 รางวัลชนะเลิศการประกวดมารยาทไทย ประเภทผู้บกพร่องทางการได้ยิน ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า โรงเรียนคุณธรรม สพฐระดับ 3 ดาว รางวัลชนะเลิศเหรียญทองสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทโรงเรียนศึกษาพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษด้านวิชาการ รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา 2566 ระดับดีเด่น ตัวชี้วัดที่ 2 ผลงานหรือผลการปฏิบัติที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ตระหนักและให้ความสำคัญกับการดำเนินงาน โครงการ กิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ส่งผลต่อการพัฒนาด้านคุณภาพผู้เรียนอย่างเป็นรูปธรรม และมีพัฒนาการที่สูงขึ้น โดยมีผลการประเมินคุณภาพภายใน ระหว่างปีการศึกษา 2565 และ 2566 ระดับปฐมวัย มาตรฐานที่ 1 คุณภาพเด็ก ปีการศึกษา 2565 และ 2566 อยู่ในระดับยอดเยี่ยม ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียนปีการศึกษา 2565 อยู่ในระดับดีเลิศ และปีการศึกษา 2566 อยู่ในระดับยอดเยี่ยม โครงการกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณภาพผู้เรียน เช่น โครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรมค่ายศิลป์รักธรรมชาติ โครงการพัฒนาการสอนแบบสองภาษาสำหรับเด็กหูหนวก ตามแนวการจัดการศึกษาของวอลดอร์ฟ ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตนักเรียนพักประจำเรือนนอน โครงการพัฒนาระบบงานสุขภาพและอนามัย ส่งผลให้นักเรียนมีสุขภาวะที่ดี และมีสุนทรียภาพ มีนิสัยในการดูแลสุขภาพและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ มีน้ำหนัก ส่วนสูง และสมรรถภาพทางกายตามเกณฑ์มาตรฐาน เห็นคุณค่าของตนเอง มีความมั่นใจและกล้าแสดงออกอย่างเหมาะสม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการ และการดำเนินการพัฒนาผู้เรียนตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล หรือ IEP และการจัดการศึกษาแบบครึ่งวันเรียน ครึ่งวันรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้ที่สำคัญในการใช้ชีวิตและทำงานในศตวรรษที่ 21 มีทักษะกระบวนการทำงานที่เป็นระบบ ผู้เรียนทุกคนได้รับการพัฒนาตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล หรือ IEP นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สามารถเข้าศึกษาต่อและประกอบอาชีพตามความสามารถและความถนัดของตนเอง ไม่เป็นภาระต่อสังคมและครอบครัว ตัวชี้วัดที่ 3 ผลงานหรือผลการปฏิบัติที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพครูในสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ในด้านหลักสูตร การจัดการเรียนการสอน ทักษะด้านวิชาการ การใช้สื่อและเทคโนโลยี โดยการให้ครูร่วมกันเรียนรู้ในลักษณะชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ PLC การนิเทศชั้นเรียน ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในระดับช่วงชั้น และกลุ่มสาระการเรียนรู้ โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดอุดรธานี ได้จัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมนิเทศการจัดการเรียนการสอน ครูและบุคลากรทางการศึกษาร้อยละ 80 ขึ้นไป มีทักษะและกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้ทำงานเป็นทีม ร่วมกันคิด ร่วมกันทำ ร่วมกันแก้ปัญหา และร่วมกันชื่นชมผลงาน ส่งเสริมให้ครูเป็นผู้นำทางด้านวิชาการ และปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู ส่งผลให้ครูมีภาวะการเป็นผู้นำทางวิชาการ สามารถเป็นวิทยากรในกิจกรรมต่างๆ ได้เช่น เป็นคณะกรรมการพี่เลี้ยง การดำเนินงาน การสร้างงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนของสถานศึกษา วิทยากรโครงการโรงเรียนคุณธรรม วิทยากรการอบรมเสริมสร้างความรู้ในการปฏิบัติงานตามมาตรฐานวิชาชีพ ครูผู้สอนได้ส่งผลงานเพื่อขอมีและขอเลื่อนวิทยาฐานะ ได้รับการเลื่อนหรือมีวิทยาฐานะที่สูงขึ้นจำนวน 8 ราย ตัวชี้วัดที่ 4 ผลงานหรือผลการปฏิบัติที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ด้วยความเอาใจใส่ และได้มีการพัฒนารูปแบบการพัฒนาสถานศึกษา ด้วยรูปแบบการบริหาร DPSC Model โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดอุดรธานี ผลการปฏิบัติต่อการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับ 3 ขึ้นไป ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนอยู่ในระดับยอดเยี่ยม ร้อยละ 97.48 นักเรียนมีผลงานทั้งในระดับชาติและระดับภูมิภาค เช่น ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง การแข่งขันสะกดนิ้วมืออเมริกัน ชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่ 6 สำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ประจำปี 2566 รางวัลระดับเหรียญเงิน โครงงานระบบแจ้งเตือนระงับเหตุอัคคีภัยสำหรับคนหูหนวก กิจกรรม Click Byte for All โครงงานสิ่งประดิษฐ์สมองกล ฝังตัวด้วยบอท Click Byte เป็นต้น ครูผู้สอนสามารถสร้างและพัฒนาหลักสูตรได้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาและผู้เรียน มีการร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการจัดการเรียนการสอนและการทำงานแบบกัลยาณมิตร จัดทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ภาคีทุกภาคส่วนให้ความร่วมมือในการดำเนินงานของสถานศึกษาเป็นอย่างดี ได้รับการยอมรับให้เป็นสถานศึกษาต้นแบบในการดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียน และการสอนแบบสองภาษาสำหรับเด็กหูหนวกตามแนวการจัดการศึกษาของวอลดอร์ฟ ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอในด้านที่ 2 ด้านผลลัพธ์ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษาเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ